ปลาสลิดไร้ก้างกำลังเป็นที่นิยมมากขึ้น เนื่องจากรับประทานง่ายและมีรสชาติอร่อย นำปลาสลิดแดดเดียวมาแล่เอาก้างออก ใช้มีดคมๆแล่เนื้อกลางลำตัวจากแนวยาวจากหัวปลาลงมาถึงส่วนหางของปลาสลิด เพื่อที่จะเอาก้างตรงกลางออกให้หมด นำไปทอดในกระทะน้ำมันร้อนด้วยไฟปานกลางจนปลาสุกกรอบ ตักขึ้นพักไว้บนตะแกรงเพื่อให้หนังปลาแห้งกรอบ นำไปบรรจุใส่ในภาชนะ ปลาสลิดไร้ก้าง สู่การพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์สินค้ากับมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภค และเชื่อว่าในอนาคตต่อไป ปลาสลิดจะนำไปสู่ผลิตภัณฑ์อาหารคุณภาพ ของดีประเทศไทย สุดยอดปลาสลิด